สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการได้รับหางก็อตซิลล่า สองพันยี่สิบสี่ ในเกม Roblox กันนะครับซึ่งวิธีง่ายๆเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในเกม Roblox นะแล้วก็เข้าไปเล่นในแมพ Godzilla X Kong Obby นั่นเองซึ่งก็จะเป็นแมพที่เราก็ต้องกระโดดเพื่อเป็นการเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะโดยที่ว่าเราก็ต้องทำการเก็บแต้มให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดมานั่นเองนะครับก็คือวิ่งวิ่งไปกระโดดกระโดดในแมพนั่นแหละแล้วก็ทำการเก็บแต้มให้ครบนะโดยที่ว่าแต้มของเราเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นอยู่บนหัวของเราเลยนะครับผมในหน้าจอนะและเมื่อเราทำการเก็บแต้มครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราก็เอาแต้มต่างๆที่เราเก็บเนี่ยมาแลกเป็นชิ้นส่วนหางแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่ก็คือกดแลกได้เลยนะแล้วก็นอกเหนือจากหางก็จะมีเป็นหัวก๊อตก็มีนะแล้วก็ขวานคองก็มีรวมไปถึงหัวคองนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีมาเมื่อไหร่นะครับทุกคนแล้วก็เก็บแต้มไว้เผื่อๆก็ดีนะครับในอนาคตอาจจะมีมาขายอีกก็เป็นได้นะแล้วก็นี่เลยครับผมทุกคนเมื่อเวลาเราใส่แล้วจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมซึ่งใครที่อยากได้เจ้าหางอันนี้นะครับก็ต้องรีบกันหน่อยนะเพราะมันมีจำนวนจำกัดแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะมันขายไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นกันแล้วเหลืออีกไม่กี่ชิ้นนะครับยังไงก็รีบไปเก็บไว้ในครอบครองด้วยนะครับผม